สบายดี
สวัสดีครับพี่น้อง
แต่ตีแต่แต่ตีแต่ตีแต่แต่แต่ ตีแต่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 แต่แต่ตี ตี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 แต่ตีแต่ตีแต่ตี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 แต่แต่ แต่แต่แต่ ตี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 แต่
ความเดิมตอนที่แล้วของ
เลือดแปลง
ตำนานเลือดแปลงเป็ด กำลัง สิเข้มข้นพี่น้อง เดี๋ยวมาฟังต่อบัดที่นี่ ฟังต่อว่าแม่เป็ดสิพาลูกเป็ดหนี ไปพ้นสายตาของตากับยายบ่
เบิ่งจากช่องสายันวลุง เป็ดกำลังสิพาลูกหนี ย่านตากับยายขา สิเป็นยังไงนั่นมาฟังต่อเลยครับ แต่ตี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 ตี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 แต่ แต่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  ตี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 แต่ ตีตีแต่ตีแต่แต่ ตีแต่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 แต่แต่แต่ ตีแต่ตีแต่แต่ตีแต่ตีแต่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 
เอาเถินอยากฟังอยากฟังอยากฟัง
เอาละบ่
อยากฟัง
ไอพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง ทางข้างหลังนี่เป็นน้ำห้วย
น้ำห้วยน้ำซี่ครับพี่น้อง
น้ำห้วยไอ้มองนี่มันสิน้ำเลิกคักมีปลาบึกมีปลาข้าวมีปลาฉลามปลาวาน
มีทุกปลา
สรุปตึกได้แต่ปลาทงโก
เอ้าบัดที่นี่ เพิ่นอาจสิว่าโอ้ยเว้าเถินอยากฟังตัวนะ
บ่ จากแม่เป็ดส่วนลูกกำลังหนี ตาน่ะลงมาพอดีบาดนี้คุณตา
ลงมาพ่อบ่
ใช่ล่ะเป็ด มึงแมบอยู่ใส ไปใส่นอ มันออกคอกลักหนีแล้วบ่นอ ทางแม่เป็ดกะอย่าปากอย่าปากย่านลูกเว้าย่านลูกห้อง
อย่าปากอย่าปาก
แม่นอย่าปากอย่าปาก เป็ดเทพเด้
<laughs> เป็นได้ไปที่นี่
เหรอ
เป็นได้ตา เห็นพอดี
เหลียวไปเห็นแล้วกำลังหมอบอยู่เด้
นี่ไปที่นี่
คุบปั๊บ กาบ กาบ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 
ลูกกับห้องคือกัน
ลูกกับห้องแซวเลยละบาด
ลูกสามตัวที่
มานี่ เมื่ออื่นสิเอาใส่จังหันแต่เช้า สิไปเฮ็ดเลือดแปลง ต้องลกขนขี้ตะแลออกปาดเลย มันสิลกขนมองนี่เอาแล้วก็มีดรวยจวดไปเดียวนี่
แหมเป็นคือป่าจิตแลเนาะ
มองหันมัน
โอ้เลือดไหล
เลือดไหล ออกหมด เลือดงาม ผู้ใดจื้อไว้เด้อ ปาดผัวน่ะขี้ตะแล <laughs> นางขี้เดียมเนาะ แต่โรคขนขี้ตะแลก็พอแห้งแล้ว
เป็นไดบัดที่พ่อจะปาด
ปาดก็ห้วย มันปาดมันก็ดิ้นหลุดมือเนี่ยเนาะเขาก็ลกขน
ว่าท่านได้ปาดซ้ำ
บ่ทันได้ปาดซ้ำ พอใหญ่น่ะก็เศร้ามือใส่ จับได้ขาพอดีก็ไต่ใส่เหลี่ยมเสานั่นแหล้ว
โอ้โห
ปั๊วเลย
แม่เสร็จบอกกล้องดองตายเจ๊แหล่บัดที่ไหน
อาบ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  บาดนี้ ลูกก็ให้แซวละบาดนี้
ให้แม่กูตายแล้วบัดนี้
พ่อใหญ่นี่ก็ ลกมองข้อสิปาดเอาเลือดอีกเด้อบาดนี้ ลูกน้อยทั้งสามตัว เหลือตัวแม่ให้แซวอยู่ บ่ได้ ถ้าเฮาบ่ไปนำแม่เฮา เฮาก็สิกลายเป็นลูกเนรคุณว่าซั่น มาน้องเอื้อยพาไป ไปโลดเจ้าว่าซั่น เจ้าบ่เห็นเห็นกำลังสิปาดอยู่ว่าซั่น
ผู้ใหญ่ไปก้อนบ่ที่นี่
เอื้อยแล่นไป ซุ่มน้องกับนิ่งกันที่บาดสองอ้ายนี่ ตีนถีบกันเข้าไปแล่นตำฟงมีดตำฟงใส่มีดพ่อใหญ่น่ะ
โอ้แล่นตำเลย
ตำเลย
โอ้เลือดที่หลายต้องพาสามตัวร่วมกันไปที่
เพราะว่า ตัวแม่นั่นบ่มีเลือดเด้
ถือจับตี
ตีใส่
เลี่ยมไม้
เลี่ยมไม้เนาะ บ่มีเลือด ย่านปูฤาษีบ่ได้กินเลือดแปลง ก็เลย
เลือด <laughs> เลือดพ่อว่าประเทศนี้พ่อว่า
ไม่ก็พอแล้วเนาะสามตัว
แสดงว่า
เป็ดน้อยซุ่มนั่น
เป็ดคันมาแล้วก็ถือว่ากตัญญูหูคุณ ตากับยายเนาะที่เลี้ยงมาเนาะ
คือแม่ก็สอนได้ให้หูบุญหูคุณ
แต่ว่าแม่พาหนีเอง
แม่พาหนี แม่นเฮาก็อยู่ได้หรือ
ไปบ้า
ปาดนี่มันสิแสบอยู่เด้ ถือพริกถือเกียเขาสิอยู่ได้ติ เอ้ย
เป็นจังไดบัดที่นี่จากนั้นพระฤาษีก็ได้กินเลือดแป้งเป็ดบ่
ไม่ เรียบร้อยนะเนาะทั้งสามพุ่นแล้ว ซุ่มน้อยๆซุ่มบ่ทันได้พอลาบไปกี้เอา
กี้เอาแม่
กี้เอาบาดนี้ ตายไป
ตายไป หมายถึงดวงวิญญาณของเป็ดนี่บ่
ดวงวิญญาณของเป็ด ตัวแม่นี่ตายกลับไปเกิดเป็นดาวเพก ส่วน
แม่เป็ดตัว มีลูกนี่นะตัวนี้นะ ไปเกิดเป็นดาวเพก
ซ่อมเบิ่งเด้อแม่แรงนี่ อยู่ทั้งฟ้านี่ดวงใหญ่ๆน่ะดาวก้อนใหญ่ๆกว่าหมู่น่ะ
ดาวเพก
นั่นคือดาวเพก เป็นเป็ดเด้ ส่วนเป็ดน้อยสามตัวนี่เป็นดาวดัง
เป็ดน้อยไปเกิดเป็นดาวดัง
เออ
เอ้ย ข่อยฟังไปฟังมา มันคล้ายๆเรื่องดาวไก่น้อยบ่ คล้ายๆดาวไก่น้อยบ่
เอ้า คนผู้ใดเขาเว้าแต่ดาวไก่น้อย
เออ
อันนี้ดาวเป็ดน้อย
ดาวเป็ดน้อย ดาวลูกเป็ด
เออ
โอ้ยเนาะ
แต่มันบ่เป็นดาวไก่เด้
เออ
เป็นดาวดัง
ดาวดัง
เออ สิพี่น้องผู้ใดบ่ทันฮู้จักว่าดาวดังมันเป็นจั่งใดนี่ แนมขึ้นฟ้าเด้อ มื้อแลงมื้อเดือนหงายแจ้ง
เออ
มันสิมีดาวสามดวง
เออ
เรียงกัน เป็นดาวดัง สามดาว
นั่นน่ะคือลูกเป็ดสามตัวบ่
แม่น ส่วนแม่ <laughs> เป็นดาวเพ็ก
โอ้ อันนี้คือ <laughs> ที่มาของตำนานเลือดแปลงเป็ด โอ้ยเนาะ
โอ้ย
โอ้ พี่น้องครับ
นี่ นี่ นี่
หนี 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 ถ้าไปฟังเรื่องใหม่ซะ ลองฟังมาตั้งโดนไหม ข่อยว่าสิท้วงเจ้าตั้งแต่อยู่ช่องสายัณห์วันรุ่งแล้ว เอ๊ะ ธรรมดาเลย ไอ้แม่นี่บ่หนี
เออ
เนี่ยนี่
กันดาวไก่น้อยสิเป็นพระ
ตัวดาวไก่น้อยเป็นพระ
เออ กันดาวเป็ดน้อย <laughs> เป็นฤาษี โอ้ย หนี หนี หนี
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง พ้อกันเรื่องหน้าครับ ขอบคุณพี่น้องหลายที่กดติดตามช่องสายัณห์วันรุ่ง แล้วก็ช่องคมเคียว ไขศรีครับพี่น้อง
แต่ตีแตด แต่ตีแตด